ในการประชุมมีผู้เข้าร่วมประชุม 10 คน เป็นหญิง 4 คน ต้องการเลือกกรรมการ 4 คน โดยกรรมการต้องเป็นชายและหญิงเท่าๆกัน จงหาความน่าจะเป็น ข้อนี้เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ สูตรหาความน่าจะเป็นเนี่ยมีสูตรอยู่ว่า PE เท่ากับ NE ส่วน NS NE คือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ ส่วน NS ก็คือ sample space หรือว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งหมด เรามาหา NS กันก่อน ผู้เข้าร่วมประชุมมี 10 คน เลือกคณะกรรมการ 4 คน นั่นคือเราจะใช้สูตร 10 C 4 ซึ่งก็จะเท่ากับ 10 แฟกส่วน 6 แฟก 4 แฟก หลังจากนั้นเราก็ไปหา NE ก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ ซึ่งเราสนใจเหตุการณ์ที่เลือกกรรมการ 4 คนที่เป็นหญิงและชายเท่าๆกัน โจทย์บอกว่ามีกรรมการที่เป็นผู้หญิง 4 คน นั่นคือ 4 คนเราเลือก 2 คนก็คือ 4 4 2 คณะกรรมการมี 10 คนเป็นผู้หญิง 4 แสดงว่าเป็นผู้ชาย 6 ผู้ชาย 6 เลือก 2 ก็ 6 4 2 เราจะได้ว่า 4 แฟกส่วน 2 แฟก 2 แฟกคูณกับ 6 แฟกส่วน 4 แฟก 2 แฟก เมื่อเราได้ NE และ NS ครบแล้ว เราก็นำไปแทนค่าในสูตร PE โดยนำ NE ตั้งหารด้วย NS เศษส่วนซ้อนเรากลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณ ก็จะได้ว่า 6 แฟกส่วน 2 แฟก 2 แฟกคูณกับ 6 แฟก 4 แฟกส่วน 10 แฟก เราตัดทอนกัน ซึ่งผลลัพธ์จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน7ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะได้กรรมการที่เป็นชายและหญิงเท่าๆกันจะเท่ากับเศษ3ส่วน7